ศูนย์บริการประชาชนกระทรวงพาณิชย์จังหวัดปทุมธานี ตั้งอยู่ในอาคารสำนักงานพาณิชย์จังหวัดปทุมธานี เป็นหน่วยงานเดียวของกระทรวงพาณิชย์ในจังหวัด มีภารกิจหน้าที่ในการให้บริการประชาชนผู้ใช้บริการในพื้นที่จังหวัด ตามภารกิจกระบวนงานของหน่วยงานระดับกรมต่างๆของกระทรวงพาณิชย์ได้แก่ งานบริหารงานทั่วไป รวมทั้งงบประมาณโครงการต่างๆ งานด้านการกำกับดูแลราคา ภาวะราคาสินค้าและค่าครองชีพ และรักษาความเป็นธรรมทางการค้าของกรมการค้าภายใน งานด้านการจดทะเบียนธุรกิจและบริการข้อมูลธุรกิจของกรมพัฒนาธุรกิจการค้า งานจดทะเบียนทรัพย์สินทางปัญญาของกรมทรัพย์สินทางปัญญา รวมถึงงานตามภารกิจที่ได้รับมอบหมายจากกรมต่างๆ เช่น กรมการค้าต่างประเทศ กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ สำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์ทางการค้า ผู้ใช้บริการที่มีความประสงค์จะใช้บริการตามภารกิจของศูนย์บริการด้วยตนเอง สามารถเดินทางมาใช้บริการณที่ตั้งของศูนย์บริการหรือสำนักงานพาณิชย์จังหวัดปทุมธานี เลขที่ สามสิบห้าทับสอง หมู่ที่ หนึ่ง ถนนรังสิตปทุมธานี ตำบลบ้านกลาง อำเภอเมือง จังหวัดปทุมธานี ซึ่งเป็นเส้นทางสายหลักเชื่อมระหว่างรังสิตกับตัวจังหวัดปทุมธานี ผู้ใช้บริการสามารถเดินทางเข้ามาใช้บริการได้โดยง่าย สามารถค้นหาสถานที่ตั้งได้จากช่องทางออนไลน์ เช่น Google หรือเว็บไซต์เพจของศูนย์บริการ ในการใช้บริการสามารถเดินทางได้โดยสะดวกจากตัวเทศบาลนครรังสิตและจากตัวจังหวัดปทุมธานี หรือสามารถเดินทางจากพื้นที่ใกล้เคียงเช่นจังหวัดนนทบุรีหรือกรุงเทพ ผ่านเส้นทางเชื่อมต่อถนนวิภาวดีรังสิตหรือถนนติวานนท์ กรณีใช้รถยนต์โดยสารประจำทางสามารถเดินทางได้ทั้งรถยนต์รับจ้าง รถมอเตอร์ไซค์ หรือรถโดยสารประจำทางสาย หนึ่งหนึ่งสามแปด ทั้งจากเทศบาลนครรังสิตหรือจากตัวจังหวัดปทุมธานี โดยใช้เวลาไม่เกิน สามสิบ นาที กรณีเดินทางโดยทางด่วนอุดรรัถยาลงที่ด่านบางพูนก็จะสะดวกยิ่งขึ้น หรือใช้บริการทางช่องทางออนไลน์ เช่น การจดทะเบียนธุรกิจหรือบริการข้อมูลธุรกิจ การขอใบอนุญาตขนย้ายสินค้า หรือการบริการช่องทางอื่นๆ จากผลสำรวจความต้องการของประชาชนผู้ใช้บริการศูนย์บริการ ได้ปรับภาพลักษณ์ของศูนย์บริการให้มีความสะดวก สบาย ทันสมัย สามารถเข้าถึงและใช้บริการได้อย่างง่ายดาย การเดินทางเข้าออกและสถานที่จอดรถของผู้ใช้บริการ ได้จัดสรรไว้อย่างเป็นระเบียบและเป็นสัดส่วนทั้งรถยนต์และจักรยานยนต์ พื้นที่ภายในศูนย์บริการได้ปรับปรุงไว้อย่างสวยงาม มีป้าย Directory ขนาดใหญ่แสดงจุดให้บริการงานตามภารกิจ พร้อมแผนผังการให้บริการที่เห็นได้ชัดเจน ทั้งสองด้านของทางเข้าศูนย์ก่อนเข้าสู่จุดให้บริการ จุดให้บริการมีการออกแบบผังงานและระบบการให้บริการจุดให้บริการ จุดรอคอยแยกตามกระบวนงานบริการ ผู้ใช้บริการสามารถใช้บริการและรอคอยได้อย่างสะดวกสบายพร้อมป้ายเตือนจุดอันตรายหรือพื้นที่เสี่ยง อีกทั้งได้จัดสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้บริการ ได้แก่ คอมพิวเตอร์สำหรับค้นหาข้อมูลหรือใช้งาน ทีวี จุดบริการเครื่องดื่ม โต๊ะสำหรับตรวจเอกสาร เครื่องพิมพ์ดีดสำหรับแก้ไขเอกสาร โต๊ะเตรียมเอกสาร และมีห้องน้ำที่สะอาดสำหรับผู้ใช้บริการแยกชายหญิง พื้นที่ให้บริการมีพื้นที่เหมาะสม มีแสงสว่างเพียงพอ จัดวางอุปกรณ์เครื่องมือที่ใช้ในการให้บริการโดยคำนึงถึงความคล่องตัว ทำให้เจ้าหน้าที่ผู้ให้บริการสามารถให้บริการได้อย่างรวดเร็ว มีป้ายบอกกระบวนงานที่ให้บริการพร้อมป้ายแสดงเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบ ศูนย์บริการเปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ยกเว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที โดยไม่พักกลางวัน พร้อมจัดสรรช่องทางให้บริการพิเศษสำหรับคนชรา สตรีมีครรภ์ หรือผู้ใช้บริการที่มีเด็กเล็ก มีการจัดสรรคิวในทุกกระบวนงานที่ให้บริการ ณ จุดแรกรับของศูนย์บริการรวมถึงการจองคิวออนไลน์ ภูมิทัศน์โดยรอบของศูนย์บริการได้จัดไว้อย่างสวยงาม มีพื้นที่สีเขียวโดยรอบ ทั้งนี้โดยคำนึงถึงการใช้งานที่เท่าเทียม ไม่แบ่งแยก และดำเนินการตามหลักอารยสถาปัตย์หรือ Universal Design มีการจัดพื้นที่และสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับคนพิการครบถ้วน มีการบริหารจัดการขยะตามแนวทาง Zero Waste ดำเนินการคัดแยกขยะและบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ มีการบริหารจัดการพลังงานทั้งการกำหนดมาตรการเพื่อลดการใช้พลังงาน และใช้พลังงานโซลาร์เซลล์สำหรับแสงสว่างของสถานที่จอดรถ ศูนย์บริการให้บริการภารกิจกระบวนงานหลักของทุกหน่วยงานตามที่ได้รับมอบหมาย ทั้งการจดทะเบียนธุรกิจ การบริการข้อมูลธุรกิจ การจดทะเบียนเครื่องหมายการค้า การขอใบอนุญาตขนย้ายสินค้า ระบบ ดี บี ดี BizRegis รวมถึงการบริการข้อมูลข่าวสารต่างๆของทุกหน่วยงานผ่านทางระบบอิเล็กทรอนิกส์และงานรับเรื่องราวร้องทุกข์ การให้บริการเป็นไปตามลำดับขั้นตอนที่ชัดเจน เป็นธรรม ตามคู่มือที่ทันสมัย ช่วยให้ผู้ใช้บริการสามารถได้รับการบริการอย่างโปร่งใส ไม่ต้องรอนาน มีการให้บริการผ่านระบบออนไลน์หรือระบบอิเล็กทรอนิกส์ คือ การยืนยันตัวตนเพื่อใช้งานระบบต่างๆ การจดทะเบียนธุรกิจ การขอรับบริการข้อมูลธุรกิจ การขอใบอนุญาตขนย้ายสินค้า การนำส่งงบการเงิน กรณีมีข้อร้องเรียน สามารถร้องเรียนได้ตามช่องทางต่างๆ ทั้งทางช่องทางปกติ โทรศัพท์ หรือมาด้วยตนเอง จดหมาย และช่องทางออนไลน์ หรือสายด่วน หนึ่งห้าหกเก้า หรือผ่านทางอิเล็กทรอนิกส์ของศูนย์บริการ มีการติดตามผลการปฏิบัติงานในเรื่องต่างๆ โดยเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบ เพื่อนำมาพัฒนาปรับปรุงการให้บริการอย่างต่อเนื่อง ลดความซ้ำซ้อน ระยะเวลา ลดความผิดพลาดและประหยัดเวลา ทรัพยากร โดยศูนย์บริการมีการเชื่อมโยงข้อมูลทางธุรกิจไปยังหน่วยงานพันธมิตร เพื่อสะดวกในการติดต่อ ศูนย์บริการได้มีการปรับปรุงระบบ คอลเซ็นเตอร์ มาเป็นระบบตู้สาขาจำนวน ห้า คู่สาย และมีมาตรฐานในการให้บริการ กรณีมีเหตุสุดวิสัยหรืออุบัติภัยต่างๆ ศูนย์บริการมีแผนการดำเนินการการซักซ้อมอย่างต่อเนื่อง เพื่อพัฒนาศักยภาพการให้บริการ ศูนย์บริการจัดให้มีการอบรม เสริมสร้างสมรรถนะของเจ้าหน้าที่โดยกำหนดเป็นแผนอย่างชัดเจน และมีการอบรมอย่างสม่ำเสมอ ในการให้บริการออนไลน์ มีการกำหนดมาตรฐานในการให้บริการแต่ละช่องทาง ได้แก่ ทางอีเมลจะตอบกลับภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทางระบบแชทหรือ ไลน์ ภายใน สิบห้า นาที หรือทาง เฟซบุ๊ก ภายใน หนึ่ง ชั่วโมง ศูนย์บริการได้มีการจัดทำแผนและระบบรักษาความปลอดภัยภายใต้การกำกับดูแลของต้นสังกัดทั้งกระทรวงพาณิชย์และกรมต่างๆ มีการติดตั้งระบบการดูแลบำรุงรักษาโดยเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญและผ่านทางระบบโดยการรีโมท จากการปรับปรุงพัฒนาระบบการให้บริการของศูนย์บริการประชาชนกระทรวงพาณิชย์จังหวัดปทุมธานี ส่งผลให้ได้รับความพึงพอใจจากประชาชนคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบห้า โดยการสำรวจความพึงพอใจใช้วิธีการจัดเก็บข้อมูล Third Party และประมวลผลผ่านระบบ Mock Survey เพื่อความสะดวกรวดเร็วลดขั้นตอน ศูนย์บริการมีช่องทางให้ผู้ใช้บริการเข้าถึงการให้บริการช่องทางต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง Walk in ณ ที่ตั้งศูนย์บริการ สอง ช่องทางการติดต่อทางอิเล็กทรอนิกส์ สาม การให้บริการให้คำแนะนำ คำปรึกษาทางโทรศัพท์ ทางอีเมล หรือทางเว็บไซต์ เว็บเพจ การใช้บริการผ่านระบบออนไลน์ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เปรียบเทียบกันแล้วพบว่ามีสัดส่วนดังนี้ หนึ่ง การยื่นงบการเงินผ่านระบบ e-filing ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยื่นออนไลน์เป็น เก้าสิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ Walk in ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยื่นออนไลน์ เก้าสิบเก้าจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ และ Walk in ศูนย์จุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สอง การรับชำระเงินผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยื่นออนไลน์เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ สาม การขอใบอนุญาตขนย้ายสินค้าควบคุม ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยื่นออนไลน์ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยื่นออนไลน์ เก้าสิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เพื่อความสะดวกในการให้บริการ ผู้ใช้บริการสามารถเข้าถึงบริการของศูนย์ได้จากทุกที่ทุกเวลา และสามารถติดตามสถานะการใช้บริการด้วยเทคโนโลยีการบริหารจัดการระบบที่ทันสมัย และผู้ใช้บริการสามารถทราบสถานะการใช้บริการจากระบบได้ ภายในเวลาที่กำหนดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อให้เป็นศูนย์ราชการสะดวกที่มีความสะดวกรวดเร็ว เข้าถึงง่าย ทุกที่ ทุกเวลา ให้บริการที่ทันสมัยด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรม เหมาะสมกับการเป็นหน่วยงานที่ให้บริการภารกิจของกระทรวงพาณิชย์ในจังหวัดปทุมธานี ศูนย์บริการประชาชนกระทรวงพาณิชย์จังหวัดปทุมธานี จึงมีการพัฒนาปรับปรุงรูปแบบการบริการให้ทันสมัยอยู่เสมอ สอดคล้องกับการพัฒนาปรับปรุงระบบการให้บริการของภาครัฐ สุจริต โปร่งใส ทันสมัย และเท่าเทียม